สวัสดีค่ะ ต้นปรือเป็นวัชพืชที่กำจัดยากค่ะ แต่เขาก็ยังมีประโยชน์มากมาย วันนี้เรานำมาผสมดินปลูกต้นบอนสีค่ะ แทนการใช้ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะนำมาใช้เราควรจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อสะดวกในการย่อยค่ะ จะทำให้เขาย่อยได้ดีค่ะ ปรือแห้งถือว่ามีประโยชน์มากมายค่ะ เรานำมาใช้แทนกาบมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวค่ะ เราใส่แค่นี้ก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะมากมายค่ะ เราก็มาเติมด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เราจะนำมาลดที่ปรือแห้งค่ะ จะช่วยในการย่อยค่ะ ค่ะ เราจะลดไปสักเล็กน้อยค่ะ เราก็รื้อกระถางต้นบอนสีมาดูค่ะ กระถางนี้เขาเป็นเชื้อราค่ะ ถ้าเห็นเป็นเชื้อราแบบนี้เราควรจะรื้อมาเปลี่ยนดินใหม่ค่ะ ช่วงนี้ต้นบอนสีของเรามีอาการพักหัวทิ้งใบเยอะเลยค่ะ และมีโรคต่างๆก็หลายต้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะมารื้อกระถางเขาดูค่ะ เพื่อเปลี่ยนดินให้สารอาหารที่แปลกใหม่กับต้นบอนสีค่ะ ส่วนกระถางนี้เกิดจากอาการดินแข็งค่ะ เมื่อเขามีอาการดินแข็งเราก็ควรจะเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ เมื่อเขามีอาการดินแน่น เขาไม่แตกใบใหม่ เขาเหลือแค่ใบเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะรื้อกระถางและมาเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ การเปลี่ยนดินเราก็ใช้ปรือแห้งค่ะ ไว้ก้นกระถางค่ะ แทนการใช้กาบมะพร้าวสับได้ดีมากค่ะ ปรือแห้งเวลาที่เขาย่อย เขาก็เป็นอินทรีย์วัตถุค่ะ จะมาช่วยในการแตกรากได้ดีมากๆค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ดินร่วนไปด้านบนค่ะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนไม่มีกาบมะพร้าวสับ เราสามารถใช้ปรือแห้งแทนกาบมะพร้าวสับได้ค่ะ เขาจะมีประโยชน์คล้ายๆกันค่ะ หรือใครมีหญ้าแห้ง ฟางแห้ง เราก็ใช้แทนกันได้ค่ะ ปรือแห้งที่เราเหลือค่ะ เรามาคลุมหน้าดินค่ะ เพื่อให้หน้าดินมีความชุ่มชื้นค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปแช่น้ำก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าแช่น้ำเขาจะอมน้ำ จะทำให้หน้าดินมีความชุ่มชื้นยิ่งขึ้นค่ะ และเราลดน้ำตามลงไปเลยค่ะ น้ำที่เราลดก็ผสมน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ